สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้เราก็เอารถมาส่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
จาก British Auto Sales นะคะอมตะชลบุรีถึงที่นี่เลยพัทยานะคะ ลูกค้าของเรานะคะอยู่ที่พัทยาเขาตะโลนะคะ วันนี้ก็นี่นำตัว MG ZS X สีแดงตัวท็อปเลย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าทำไมถึงเลือก MG ZS นะคะสวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าแนะนำนิดนึงปัจจุบันทำอาชีพอะไรคะ
สวัสดีค่ะ จ้า ปัจจุบันนะคะประกอบอาชีพก็คือเป็นพนักงานบริษัทของเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ค่ะ
จ้า
ทำไมถึงเลือกที่จะใช้เป็นตัว MG ZS นะคะ
คือตัวนี้ชอบการดีไซน์ของเขานะคะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ล้ำทันสมัยค่ะแล้วก็ราคาก็แตะต้องได้นะคะ
ทำไมถึงเลือกสีแดงคะลูกค้า
ชอบแต่สีนี้เป็นสีที่ว่าสดใสมากแล้วก็ไม่แดงไม่แดงสดมากเกินไปอะจ้ะ
ชอบ แล้ววันนี้ลูกค้าเห็นรถตัวจริงแล้วจากที่เราทำสัญญาไฟแนนซ์มาเนี่ยวันนี้ลูกค้าได้เจอตัวนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
สวยมากชอบมากเลยค่ะ
สวยมากชอบมาก <laughs> ก็ฝากให้ลูกค้าฝากอะไรไว้ก่อนนิดนึงนะคะ กับหลายๆท่านที่ยังคิดยังคิดที่จะออก MG แต่ยังลังเลอยู่ฝากไว้นิดนึงค่ะ
จ้า สำหรับการออกรถนะคะไม่ยากเหมือนที่ลูกพี่ลูกค้าคนอื่นๆที่อยากได้นะคะประกอบอาชีพอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องประกอบอาชีพแบบว่ามีสลิปเงินเดือนไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถออกได้นะคะตัวนี้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้จาก MG ZS ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการส่งมอบแล้วลูกค้าก็ฝากไว้หน่อยนะคะนึกถึง MG นึกถึงเซลล์กุ๊กไก่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ